สวัสดีเมื่อเช้า อีฟอยผม ParujCHANNEL เช่นเคยนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราไปดูความโหดความโกงของสามประสาน MSN นะซึ่งผมมีเนี่ยโอ้โหร่าง Big Time ทั้ง 3 คนนะเมสซี่ปกติตำแหน่งหน้ากราฟเป็นปีกนะแต่ว่าด้วยแผนที่ผมใช้นะผมใช้เป็นแผนหน้าคู่นะครับก็เอาเมสซี่โยกมายืนเป็นหน้าต่ำและการนับดูว่า 3 คนนี้เนี่ยจะโหดจะโกงจะ bug สมคำล่ำลือไหมนะครับส่วนนี่เป็นคู่แข่งที่ผมกดเจอนะครับก็โอ้อีเวนต์นี่เป็นอีเวนต์เก็บทองเนาะก็หลากหลายนะครับเจอคู่แข่งแบบระดับฝีมือกระจายกระจายนะเก่งบ้างไม่เก่งบ้างนะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก่งไหมนะลองดูนะว่า3ประสานผมเนี่ยจะตึงมากน้อยแค่ไหน สนับสนุนโดยเจน้ำการค้าครบเครื่องเรื่องเติมเกมของแท้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ
Y pensar,
มาครับผม เกมเริ่มนะฮะสำหรับแผนวันนี้เนี่ยก็เป็น
es hora de que los protagonistas nos relaten un capítulo más de esta historia.
3 ประสาน MSN เนาะจริงๆ แล้วอันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับก็เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับถ้าเกิดคน ชอบเยอะเดี๋ยวผมมาจัด
Hoy nos acompaña un tono bullicioso,
3 ประสานให้ดูอีกนะครับแล้วก็ มีเด็กในทีมผมอีกเยอะเลยที่ผมแบบไม่ได้เอามาลงแรงเอามาลงเอามาเล่นให้
casi excesivo en cada rincón. Seguro que los protagonistas están contentos con el recibimiento.
เพื่อนๆได้ดูนะครับก็เดี๋ยว ค่อยๆ ทยอยทำคลิปไปแล้วกันนะเพราะว่าผมเพิ่งจะมาอัดคลิปพวกเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้ ดูนะครับก็เริ่มเกมมาโอ้โหเกือบได้ยิงนะ
A los que recién se suman a la transmisión, ya
ครับมัวแต่โมนะไม่ทันได้ยิง
es falta, tiro libre.
อ้าวชิบหายใบแดงเลยครับเอาแล้วไปนะเพิ่งต้นเกม
Siempre hay cosas que te sorprenden.
นี่ถ้าเกิดท้ายๆเกมนี่กดผิด
Ahí tenemos la tarjeta amarilla.
นะเมื่อกี้ไม่ได้จะสไลด์เขานะแต่ว่าจะแย่งบอลนะก็แบบเผลอสไลด์นะถ้าเป็นพวกนาทีท้ายๆเกมนะพาตินี่โดนใบแดงไปแล้วนะโหชิบหาย เปิดมาพาตินี่โดนใบเหลืองอ่ะโอ้โหทุกคนเมื่อกี้เกือบหลุดไปยิงอ่ะโอเคมาเดี๋ยวตั้งใจเล่นละ เวลามาเมสซี่ครับเมสซี่โอ้โหโชว์ เรียบร้อยเป็นไงโชว์เสียบอลไปหนึ่งที ไม่ใช่พาตินี่
Y la recuperan casi tan rápido como la habían perdido.
ปีโลไหลมาเน มา มี Acceleration Burst นะร่างนี้แต่เดี๋ยวไม่รู้จะได้โชว์ไหมเมส ซี่
¡Qué bien!
ตะบี้ตะบันยิงเข้าไปแล้วอะครับทุกคน assist ด้วยหลุยส์ซัวเรสอะโอ้โหบอกเลยเมสซี่ร่าง Big Time เนี่ยนะแม่งโคตรโหดโคตรโกงนะค่าพลัง108อะไส้ในคือแบบอย่างดีและเป็นตัว overall สูงที่สุดในเกมนะครับ ดูทรงจะ ยำว่ะวันนี้ดูทรงจะ
El Bayern de Múnich da el primer golpe, un gol precioso.
ยำเด็กอีกแล้ววันนี้ นะ คือพอเป็นอีเวนต์เก็บทองอะมันก็จะเจอแบบคู่แข่งแบบหลากหลายนะแบบว่าบางทีอาจ
Es el resultado que los aficionados buscaban, ¿eh?
จะเจอ
Y soñaban, además, y ahora tienen que trabajar a partir de él.
ตึง บ้างไม่ตึงบ้าง แล้วแต่นะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่จังหวะในการกดมานะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าน่าจะเจอคู่แข่งไม่ตึงหรอกมั้งนะเป็นไงกูโม้ไปเรื่อยนะเดี๋ยวแพ้นี่อายอ่ะ
La ocasión no era mala, le ha faltado conectar con su compañero.
เปิดมาจังหวะนี้ เมสซี่แต่ เมสซี่ถ้าเล่นหน้าเป้าอาจจะไม่ ค่อยครบเครื่องนะเพราะ
Hay una cosa clara, los pases tienen que ser precisos, siempre.
ว่าเขาไอ้นี่นะครับแบบยังขาดไอ้นี่อยู่พวกลูกหม่งอะเนาะลูกหม่งยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พวกลูกเลียดอะไรเงี้ยจ่ายบอลคลองบอลดีนะเมสซี่ก็เป็นตัวโหดอยู่แล้วในเกม
Messi.
เนย์มาร์ไหลมาโอ้โหเนย์มาร์เปิดมาจังหวะนี้ลึกครับผมโอ้โห คืออันนี้ผมตั้งเป็น
Ha conseguido tocar el balón de forma crucial.
แบบ auto นะไอ้อะไรนะไอ้ smart assist อะมันเนี่ย
Vaya, el portero está haciendo bien su trabajo, eso sin duda, ¿eh?
ป กติปัญหาเลย คือถ้า smart assist อะเวลาจังหวะแทงเลียดอะมันจะจ่าย
Han logrado anotar en los primeros 10 minutos de juego,
โด่งเมื่อกี้ถ้าแทงเลียดอะจะดีกว่านะ อ่ะ เนี่ย เห็นไหมเวลา smart assist มันชอบ
lo que les da una ventaja de 1-0.
แบบกระดกบอลให้เองอย่างเงี้ย ก็แอบเป็นจังหวะลำบากของแบบการจ่ายบอลนะในเกมอะ เนย์มาร์ ปีโลซัวเรสโอ้จ่ายเมสซี่น่าจะดีกว่าว่ะแต่กูกดยิงไปแล้วไงประเด็น
Luis Suárez. ¡Suárez!
โอ้โหเมื่อกี้เกือบนะ
Damas y caballeros, esto es un paradón.
ครับ น่าจะจ่ายให้เมสซี่ถ้าเมสซี่แบบไม่ทันมองไง เมสซี่โล่งอะ
Increíble cómo llegó a sacarla. Eso era.
<coughs> กะเดี๋ยววันนี้น่าจะยำ นะโม้อีกแล้วกูโม้ทุกคลิปโม้ทุกคลิปนั่นเหนื่อยทุกคลิป คลิปไหนโม้คลิปนั้นเหนื่อย
Pirlo.
มาโซเลสอุ้ยเจอฟันไดดักครับผม
Cristiano Ronaldo.
เรียบร้อยอย่างนี้ ตูลาม พาตินนี่ไหลเบามาเมสซี่อีกแล้วครับท่านเลสซี่อีกแล้วครับท่านแล้วลูกนี้นิ่มๆนิ่มๆโอ้โห
Michel Platini. Mano a mano con el portero.
กูยิงไม่ดีเอง
El Bayern Múnich no puede permitirse el lujo de irse al descanso así, ¿eh?
ยิงไม่ดีเอง จังหวะนี้โอ้ โห ถือว่ากระจอกเลยเมื่อกี้แบบระดั
Balón en largo.
บโปรเขาต้องยิงเข้ากันนะลูกนี้เรียบร้อยเมสซี่โอ้โห เมสซี่
Musiala.
เฮ้ยทำไมวันนี้เมสซี่เฉิดฉายวะเดี๋ยวให้เนย์มาร์
El árbitro no ha pitado nada.
เล่นบ้างโอ้โหเสียป่ะ เมสซี่โอ้ย ดียังไม่ฟาวนึกว่าเสียใบเหลืองอีกคนนึงละ
Hernández. Eso no ha salido como esperaba.
วางยาวนะวางยาวนะแผนนี้วางยาวโอ้โหจ่ายเสีย ตู ลามอุ้ยเป็นไงตูลามอย่าง
Y vuelven a encontrarse con el muro defensivo.
แน่นอะอย่างแน่นอะเมสซี่มาหนึ่งที หนึ่งเพหนึ่งเพก่อนจบหนึ่งเพคลองบอลก่อนคลองบอลก่อนเนย์มาเนยมาเนยมาจังไว
Leo Messi la recibe. Luis Suárez. Le llega la pelota a Neymar.
ไปดิโอ้ อะไรวะติดมาครับเริ่มครึ่งหลังครึ่งหลังผมเปลี่ยนแค่พาติ
Final de...
นี่ออกคนเดียวนะเอาดินโยลงมาแทนนะครับก็เพราะว่าไอ้นี่
Arranca ya el segundo tiempo.
ไงพาตินี่มันติดใบ
El Bayern de Múnich va un gol por delante.
เหลืองไปแล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวโดนใบแดงอะไรเงี้ยแล้วเราจะเล่นลำบาก โอเคจังหวะนี้อุ้ยห ลุยส์โซเลสเกือบหลุดครับ
Pero que muy bien jugado.
ยังไม่ค่อยเล่นทงเล่นท่าโชว์เลยวะ
Les ha sacado de apuros.
มาเดี๋ยวเล่นเล่นสักนิดนึงก็ได้ เมสซี่ดูนี่ทำ ชิ่งวันทูโอ้โห
Leo Messi la recibe.
โอ้โหไหลเบาทุกหนูโอ้ยโอ้ยเกือบหลุดไอ้หนู
Kanté.
มาฟันไดฟันได โรนัลโดโรนัลโดโอ้โหมันไม่เฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลังแม่งโหดแล้วว่ะครึ่งหลังแม่งโหดแล้วว่ะชิบหายแล้วกู
Le llega la pelota a Cristiano Ronaldo. ¡Un pase medido! Ha interceptado el pase.
ดี มากทุกคน ทำดีทำดีทำต่อไป
Pueden respirar, aunque no sé si mucho.
มาสบายครับ ปีโลไหลมาเนมากูไม่ได้บอลโอ้
Bueno, la idea no era mala, pero
โห
saca un buen disparo.
เอาโอ้โหแล้วก็ฉอกด้วยครับ คู่แข่งแม่งเฟอร์ฟ้า อีกอะ
El Bayern de Múnich mantiene su ventaja con el único gol del encuentro.
จ่ายผิดนะเมื่อกี้ผิดเหลี่ยม พอใช้ มุมกล้องนี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะเอ้ยเฮ้ยแต่เข้าดิครับ
¡Le pega!
เป็นไง เป็นไงครับโอ้โหการยกบอลระดับปีโลอะโซเลสโชชิ่งเสา
Una situación muy cómoda para sus intereses.
การโชว์ สเต็ปยิงชน เสาแล้วกระดอนกลับมานะเขาเรียกว่าทำ assist กับเสานะ
¡Qué velocidad para rematar!
ครับ คู่แข่งโอ้ โหคู่แข่งไปล้มบอล
Menudos reflejos, ¿eh?
วะเนี่ยล้มบอลวะเนี่ย
Ha leído la situación a la perfección y ha ejecutado su movimiento antes que nadie.
มีการคืนประตู ให้ประตูเล่นด้วยนะเมื่อกี้
Magnífico.
นึกว่าจะล้มมวยเขาแล้วสบาย สบายโอ้โห
El Bayern de Múnich parece a gusto en el encuentro y con puntería.
ฟัน ไหน ออกหลังเลย
Tienen el partido de cara ya, ¿eh?
เรียบร้อย
Con dos goles de ventaja no deben correr riesgos innecesarios.
เดี๋ยวเตะมุมครับ ถ้าเกิดเตะมุมนี้ผมใช้แผน man to man นะยากถ้า man to man นี่โอกาสได้ประตูจากผมนี่ 0% นะ
Messi la despeja.
ยกมา
Neymar.
โอ้โหเป็นไงทำชิ่ง เป็นไง
Bueno, con la ventaja en el marcador puede ser un buen momento para replegarse, cerrar filas.
สวยงามไหมทำชิ่งเป็นไง พลาดแค่ นั้นเอง ตัวเลสไปหนึ่งแล้วอ่ะขอเนมา
¿Qué intentará el Bayern de Múnich?
เนมาสักลูกหนึ่งลูกนี่ดูลูกพี่ผมเนมา
Vaya calidad atesora.
acceleration อ่ะโอ้จะมีสไลด์ด้วยอ่ะ
Pues se la ha quitado.
โอ้ยคู่แข่งกับ เอา
Así se juega.
โอ้ย เกือบ หลุด
Dudo mucho, mucho que pudiera haber sacado algo de provecho, ¿eh?
จะโชว์ การครอบครองบอลให้ เด็กมันดูอ่ะแต่ว่ากากเองเมื่อกี้เนมาหรือ
Había demasiados jugadores a su alrededor.
Luis Suárez.
ตัวเลส โอ้โห มาดิครับ
Y la recupera en un santiamén.
เนมา
Tanto la grada como el banquillo suspiran a coro después de asimilar
เนมาวันนี้เล่นไม่ออก ไปเมสซี่ดีกว่าน่าจะ work กว่าโอ้
la que les podía haber.
ดูนะครับทุก คน
Y aquí va su segundo córner de hoy.
ช็อตเนี้ยเดี๋ยวผมเอาเป็นเมสซี่มา เปิดดีกว่า ไหนว่าเมสซี่โอ้แต่เมสซี่เปิดน้อยกว่าคาร์ลอสวะเนี่ยเมื่อกี้ ดูนะลูกนี้ไม่เข้านี่ผมให้2แปะ ลูกนี้ไม่เข้าผมให้2แปะโอ้โหเรียบร้อยกูโดน2แปะแล้วไม่เข้า เอาโอ้โห
¡Salta para rematar!
เกือบอะครับ เกือบนะครับ
¡Manda un pase largo!
เดี๋ยวไว้สองแปะให้นะรอก่อนรอจบเกมก่อนก็ได้
¡Oh, muy, muy bien visto!
ปึ๊บ ยกมา
Prefiere jugar el balón en largo.
เมสซี่โอ้โหมา2แปะ ได้ยินเมื่อไม่รู้นะแปะไปแล้วนะทุกคน โอ้โหหม่งไม่เข้าอ่ะลูกเมื่อ กี้
Está ahí para hacerse con el balón.
ซัวเรสเมสซี่ดูเมสซี่นะดูโอ้โหซีดาน
¡Messi!
turn แล้วไหลให้เหล่าแบลให้เน
¡Y la recibe!
ย์มาปั่นโค ย
Firme la defensa.
เกือบเนย์มาลูกนึงขอเนย์มาลูกนึงเมสซี่ไปก่อนก็ได้ลูกนึง
¡Es una gran ocasión!
โอ้ยยิงอยากให้เนย์มาได้สักลูกอ่ะ
Musiala.
มันจะได้ยิงกันครบไงวัน นี้
Se la ha robado sin miramientos.
เมสซี่ไปแล้วเนย์มาปั้นเนย์มาแม่งเลยเนย์มาอยู่ไหนกูยัง มองไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
Roberto Carlos. Intenta un pase al vacío.
คือแบบพออย่างที่ผมนะโอ้โหหลุด เป็นยวงครับเดี๋ยวดู
Allí avanza con Mbappé.
เป็นไงครับ ชไมเคิล
Ha ido entre los tres palos.
เป็นไง คว้ามือเดียวจบอ่ะ เฮ้ยปกติเนย์มาเป็นตัวเด่นเอา โอ้โห
Se
คู่แข่งเหมือนรู้งานรู้ใจอ่ะดูแล้วจำดูแล้ว
Midió fatal, llega a destiempo.
ไอสัตว์เอาจุดโทษ
Fácil para el árbitro.
เรียบร้อยโอ้โหงามไส้ใบแดงเอา
El árbitro pita penalti.
โอ้โหล้นให้แค่ใบเหลืองเดี๋ยวลูกนี้ขอ เป็นเนย์มานะครับ
El portero está intentando hacer todo lo posible para ponerle nervioso.
เนย์มา โอ้โหเนย์ มายิงจุดโทษแค่
Hace falta que lo intente porque se le ve tranquilo.
84 เองเหรอวะเนี่ยมา MSN ยิงครบทุกคนน่ะดูนะดู step นะ ดู step นะไอ้หนู เนี่ยไม่เหลือ อะไร เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี เป็นไง
Toda la calma del mundo.
นิ่มไหม นิ่มปล่อยโอ้โหแล้วดูครับแล้วดู teaser เป็นไง
¡No falla! No ha dudado ni un segundo.
นี่ดูโอ้โห
Portero ha esperado todo lo que ha podido para vencerse, pero el lanzador ha tenido todavía más paciencia y eso es clave.
ดูครับกุน เด้แม่งตัดเลยอ่ะแล้วดูครับแล้วดูแปรนิ่มๆ MSN ยิงกันครบอ่ะโอ้โหแล้วยิงแบบไล่มาด้วยนะเมส
El árbitro pita al final.
ซี่ยิงก่อนตามด้วยโซเลสและปิดฉากด้วย
El encuentro ha terminado.
เนย์มาโอ้โหเป็นไง
Les hacía falta una victoria y es justo lo que han conseguido.
สวยงามครับเดี๋ยวดู ใคร MVP น่าจะเป็นเมสซี่ปะเพราะว่าดูเด่นกว่าคนอื่นนะเนย์มาน่าจะไม่ใช่ฮะโอ้เอ้ยโอ้
Pueden irse tranquilos.
โหโซเลส MVP เหรอวะเนี่ยนะครับ
Julio, ¿qué sensaciones te quedan después del partido?
โอ้ปีโร่ MVP ด้วยนะปีโร่นี่
El Bayern Múnich tiene mucho mérito por la gran victoria de hoy, que seguro que los llenará de moral, ¿eh?
7 คะแนนนะเท่ากันหมด เลยนะจริงนึก ว่าเป็นเมสซี่นะเป็นไงครับคลิปนี้
El partido era importantísimo, así que ha habido varios factores en juego y seguro que los más escépticos ya no lo son tanto.
ถ้าทุกคนชอบนะก็ กดไลค์กดติดตามเป็น กำลังใจให้ผมหน่อยนะ ครับส่วนคลิปหน้าจะให้ ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคลิปนี้มีคนขอ
Y termina la retransmisión.
MSN นะครับก็เลยมาจัดให้ดูนะความ โหดเป็นไงกดไป
Gracias, Julio. A mí me da
คนลูก
que hoy hay gente con ganas de revancha.
อะครับ ตึ งๆ
Buenas noches.